สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มากินที่ร้านใส่นมเนาะเป็นขนมหวานค่ะ นี่เลย ขนมเยอะมาก คือพูดคำเดียวว่ากินหมดนี่ ความจริงไม่หมดยังมาไม่ครบ ก็มีนมปั่นสตรอเบอรี่ มีนมสด brown sugar มุก มีบิงซู คาราเมล brown sugar ไข่มุก แล้วก็มีขนมปังปิ้งค่ะ แล้วก็มีโอริโอปั่นกับนมสดสตรอเบอรี่ปั่นอีกแก้วนึง แต่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เยอะๆ แล้วก็อันนี้ก็นมเยอะ ก็ประมาณนี้ ยังไงต่อ กินได้เลยใช่ไหม
ฮะไม่ปิดกล้องก่อนเหรอ
กินเลย
ไม่ไม่ปิด
เอา
เพราะว่าเขาจะต้องกิน
เขาขโมยของนะ
ไม่กินนะใช่ไหมไม่ปิดใช่ไหมโอเค
ขโมยเลยเอาเลยมา
ขโมยเลย
เอาเลยแต่
หนูซวยเนี่ยนะ
อันไหนอันไหนให้ป้าตุ๊กอันไหนของป้าตุ๊กอันไหนของแม่
อันไหนของแม่ อ้าว
อันไหนของแม่
ได้ของแม่สตรอเบอรี่หมาใช่
อันนี้โยเกิร์ตของแม่อันไหนโยเกิร์ต
อันนี้โยเกิร์ตอันนี้สตรอเบอรี่
อันนั้นโยเกิร์ต ไม่ใช่ของป้าตุ๊กอะสีฟ้าเอ้ยสีขาวของคุณแม่สีชมพู
อ่ะ อันไหนอ่ะ
อ่าได้ได้อันไหนก็ได้
เอา
ได้จ้ะ
ของของของแม่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
ใช่อันนั้นน่ะ
ของโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เออ
ก็ไปเปิดดูเอาไปว่ามันคือ
อันนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวหนูกินฝั่งนี้ไง แจกจ่ายอาวุธ ถ่ายฝากถ่ายแทนหนูด้วยพี่เดี๋ยวจะไปลงด้วย
นัดไม่กินเหรอลูกของพี่พีกล่ะ
ฝากถ่ายแทนหนูสักสองสามลูก เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ถ่าย งั้นหนูเริ่มก่อนเลยนะ
อันนี้อะไร
นมสด
อันนี้
คุณอ้อดูดยังไง
เอาเปลี่ยนออกแล้ว
อ่า
มา เอาชิ้นนี้ ทำไมน้องน้องน้องยวบยาบอย่างนี้ล่ะลูก แป๊บนึงนะ ขอช้อนช่วยหน่อย
อ๋อกินเลย
รู้สึกไม่ได้ถึงความยินดีเลย อืม แบนขนาดนี้กินได้อยู่ใช่ไหมลูก อืม มุมมองมาก
เอาของนัดอ่ะอ๋อ
อ่ะกินเลย
น้ำไม่กินหรอ
พี่พิมพ์พี่พี่กินเลย พี่พี่กินกับพี่พิมพ์ก็ได้เนี่ยกินไม่หมดหรอก
รู้สึกว่าตัวเองกินเละเทะมากเลย น้ำหนูเลยไม่มาหรือหนูไม่สั่ง อื้อหือ มาแบ่ง
เน่ากินดิ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วบอกเลยนะ
ไม่ต้อง
อันนี้คืออัดอยู่ใช่ไหม
ตังกินเลยลูก
นี่ อย่าตกสินี่
ไม่ได้กินลูกอ่ะ ป้ากินลูก
อืมอืมอืม
นัดกินดิ
หอมบาซูก้ามาก
เอาพี่พีกินของ
อีกคำโตๆมี brown sugar ไข่มุก คนดูไม่ต้องรู้ว่าพอดีรสชาติยังไง กินอย่างเดียว อ๋อนี่ไงฮะ คือมันจะมีความเย็นๆของนมสูปะมีความหวานของวิปครีมเล็กน้อยหนึบๆของ brown sugar ไข่มุกแล้วก็มีถั่วอัลมอนด์กรึบๆนิดนึงอร่อยมาก
นัดกินเลย มันเป็นนมเป็นเนยอ่ะ
ตักนี่ลูก
อืม ไม่เอา
ไม่
ยืนยันได้ว่าอร่อย บางกล้องแล้วมั้งนะ ทำไมไม่ต้องฝั่งนี้อะ เพื่อนจริง อุ้ยมาแล้วอันนี้โทส
เอาพี่พีเอา
อันนี้โทส อันนี้โทสทุกคนของใส่นมนะคะ น่ากินมาก อันนี้เดี๋ยวกินด้วยกันเนี่ยอ่ะพี่พี เชิญค่ะ เปิดเลยค่ะนายท่าน ส่วนตอนนี้เราก็กินต่อ
นัดเอาอะไรเดี๋ยวป้าสั่งให้
กินด้วยกันกินเลยลูก
กินได้ไหม เนี่ยทุกคนใส่นมสตรอเบอรี่ โฟกัสปะหรือเที่ยงบางหน้า เดี๋ยวกินวันนี้ก่อนฮะ
คือบอกกล้องมันโฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ใกล้
ดีแล้วไม่ต้องโฟกัสหน้าพี่เวลาพี่ทำงี้ ดีมาก อืมหวานอ่อนๆเปรี้ยวๆนิดๆหอม หอมสตรอเบอรี่ทุกคน ด้วยความเป็นซอสสตรอเบอรี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทุกคน มันหอมอ่ะ ลองดูนะ อุ้ย ร้อนไหม โอ้ย เนี่ย
ก็มันกินได้เว้ย
อืมอร่อยไงนะ อันนี้อร่อยจริงกินได้
ลูกฝรั่ง
ฝั่งนี้โดนจับจุ๊บไปเยอะหรือฝั่งนี้กินอย่างช้าๆคิดไปเองหรือเปล่า
โลมันกระเด็น
ไม่ต้องหันไปฝั่งนู้นจ้า มีคนไม่อยากออกกล้องอยู่หนึ่งคนเดี๋ยวลำบากคนตัด
สองคนสองคนสองคนไม่อยากออกกล้อง
คนนี้ไม่โดนอยู่แล้ว แต่คนนี้จะโดน
แล้วก็เหมือนกัน
คุณอ้อไหมลูก
ให้อยู่หลังกล้อง
อิ่มเหรอ
อืม อืม
เออไม่ได้มีคนไม่ออกกล้องหนึ่งสี่คนที่ไม่อยากออกกล้อง
อันนี้พอกินได้ใช่ไหม
พ่อพี่กินกินเลยนะ
หั่นแล้วนะ
กินเลย
เอาไปออกกำลังกาย
น้องเอิร์ธ
ฮะ
จิ้มจิ้มจิ้มกล้วยให้อ้ออันหนึ่งได้ปะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้วยจิ้ม
อันนี้ของ
อันนี้ของหนูเองวาฟเฟิล
มาแล้วบ๊อบเฟิลของพี่เอิร์ธ
พี่พิมพ์ถ่ายให้หน่อย ฝากถ่ายลงฝากถ่ายเตรียมไว้เก็บให้หนูทีเดี๋ยวขอ
น้ำถ่ายมาอยู่เพิ่งบอก
ขออนุญาตนะฮะ
เกือบเห็นคนนั้นแล้วเกือบแล้วนะเกือบแล้ว
มา มันมีช่องช่องเราตัดได้เลยใช่ไหม อืด นี่
ดูเขาครับหน้าของเขาที่กำลังจริงจังกับการตักมาก
ผิดเหรอ หิวอ่ะ
แล้วนั้นไม่กินกับพี่พีกันเหรอ
ไม่อะจำได้เลย
ได้ไม่เป็นไรที่กินกับพี่พีพี่พีตักให้
มา แล้วก็ต้อง
นะกินนี่
เอาไอติมด้วย
ยังไม่ได้
เออมันไม่ได้กินอะไร
ตอนนี้หอคอยทาวเวอร์ได้ล่มสลายลงแล้วภายในเวลารวดเร็ว
คุณอ้อช่วยกันกิน
แม่ หอคอยทาวเวอร์ได้ล่มสลาย ไม่ไม่ว่าหนูใช่ไหม
โอ้ยเอาช้อนมาใหม่เอา
นี่ แล้วก็วืบนี้เลย
คนกำลังแยกกันกินอยู่
นี่เลย
เห็นแล้ว โอ้ยไม่กินมือ
คำใหญ่จะกินหมดไหมเนี่ย อ๋อ
จะเป็นอีกครั้งนะตอนเหมือนนั้นอ่ะที่น้านายกิน สุดท้ายไม่ได้ถ่าย
อืม อืม จบหรือเปล่าคุณพ่อ
กินเลยค่ะ
บอกผมนะ
ปากขอบขอบปากเปื้อน
อืม อ๋อ เนี่ย
วันนี้ได้กินแล้วใช่ไหมวาฟเฟิลสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เย็นเย็นมาก อืม อันนี้ดี ขนมปังนุ่มๆอันนี้นะขอกินหมดแล้วค่อยพูด
แทนที่เขาจะตัดมาให้ดีๆนะเขาต้องมาตัดเอง
เขาตัดมาแค่นี้ไงพี่เขากลัวมันหล่นไม่เป็นไรหรอกเนาะช่างมัน ขอน้ำด่วนๆ
โอ้ยนะ
อือหือ เคี้ยวไม่หมดแล้วพูดไม่ได้
ล้มตั้งแต่มาถึงแล้วเจอนัดก็ล้มแล้ว
โอ้นัดชอบกินที่ครัวก่อนแล้วค่อยไปกินด้านบน
ขอเคี้ยวให้หมดเดี๋ยวจะพูด ลด limit ไหมฮะ คือจะบอกว่าอันเนี้ยขนมปังหอมๆเนยๆแล้วก็นุ่มๆหนึบๆมีไอติมวานิลาน้ำผึ้งใช่ไหม คือ เย็นแล้วหวานนิดหน่อย
กล้วยกล้วย
วิปครีมหอมๆกล้วยเนี่ย รวมกันนี่คือดีมากแล้วเขาราดน้ำผึ้งมาด้วย
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อันนี้คือดี recommend ใครชอบน้ำผึ้งต้องรักอันนี้เลย รักอันนี้แน่ๆใครชอบน้ำผึ้งเนี่ย แล้วก็อันนี้ วาฟเฟิลสตรอเบอรี่
เฮ้ยจริง
บอกเลยละลายไปแล้วนี่โอเค ได้เวลาชิม
น้องไหนอะ
ได้เวลาชิมนะฮะ
เสาภูเขาไฟระเบิดมหาปลัย
พร้อมไหม
หน้าสันตโล
มา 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 อืม
เนื้อวาฟเฟิลอร่อยไหมลูก
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูขอ
เอาเล็กๆนะอ้อ
ชิ้นประมาณนี้ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนพี่ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยหลังจากกินเสร็จนะที่ต้องคัดคลิปไปเพราะว่าแบตใกล้หมดแล้วนะคะตอนนี้แบตกล้องกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วก็ ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ดูช็อตหลังๆเนาะแล้วเราก็เลยจะมาปิดคลิปที่บ้านค่ะแล้วก็พี่ขอบอกตามตรงว่าที่พี่ชอบที่สุดในเมนูวันนี้นะก็ เป็น honey toast ค่ะเป็น honey toast วานิลาไอศครีมนะอร่อยมากอันนั้น recommend สำหรับคนชอบน้ำผึ้งและสายหวานน้อยค่ะพี่ชอบแล้วอันดับสองที่พี่ให้ก็คือบิงซู brown sugar ไข่มุกนะคะ อันนี้คือดีจริงสองอย่างเนี้ยส่วนอย่างอื่นก็อร่อยแต่พี่ก็ยังสั่งไม่ครบทุกเมนูนะแต่สองเมนูนี้พี่ recommend มากเลยของร้านใส่นมค่ะสาขาสะพานใหม่นะใครอยากตามก็ตามได้ค่ะ และพี่ก็มี ไอ จี เราด้วยนะใครอยากไปตามตามได้เลยนะ ใต้ description ก็มีค่ะไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย